ญาติฉันทิ้งฉันไป แต่แล้วองค์เทวาก็ส่งคุณลงมาโปรด ช่วยคนทุกข์คนยากอย่างฉัน
ตาเธอนี่เหมือนก๊อกน้ำเลยนิดหน่อยก็ก๊อกแตกแล้วทำไมไม่ลืมซะว่าใครยังไงนี่ไงถ้าลูกสาวของเธอใส่แล้วก็ต้องเหมือนเจ้าหญิงตัวน้อยๆแน่เลยอะ
ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม
พูดมาเลย
สัญญาก่อนว่าจะช่วย
รีบพูดมาเถอะนะเร็วเข้า
ช่วยหางานให้ฉันหน่อย ฉันไม่อยากเป็นภาระของใคร
นี่ไม่รู้หรือไงเราตบคนเป็นนะยะ ไม่ต้องมาพูดเรื่องภาระอะไรอีกเลยนะ
ไม่ใช่ว่าฉันเป็นภาระของคุณ แต่ฉันแบกตัวเองอยู่ บนไหล่ฉัน ถ้าฉันได้ทำงาน คงอยู่อย่างเป็นสุขได้ อัมมา จันทร์ถึงศุกร์เวลา 3 ทุ่มครึ่ง